แม่ว่าไงเรื่องรถอ,อะยังไม่ได้เหรอแม่เงินไม่มีแม่หนูมาเรียนให้ที่นี่ก็ดีแล้วนะไม่มีเงินแม่ก็ไปหายืมขมาสียังไงหนูก็จะเอารถอ,อะ่ะแค่เรื่องรถแค่นี้แม่หาให้หนูไม่ได้หรอแม่ไม่รู้เหรอว่าเป็นลำบากแค่ไหนจะไปนั่นจะไปนี่้แกเยนก่อนเนี่ยเพื่อนหนูมันก็มีรถกันทุกคน ยังไงหนูก็จะเอาอ่ะแม่ไม่มีเงินแม่ก็ไปหายืมมาให้หนูสิเออเออแค่นี้นะแม่ให้ได้นะแม่นี่แกจะไปมารับแม่แกทำไมรถรางมาหาลัยก็มีใช้ฟรีด้วยไม่จำเป็นต้องใช้รถเลยรถอะไรอะ่ะก็แกไม่เคยใส่ใจอะไรเลยนะปางมานี่เดี๋ยวฉันจะพาแกไปดูเองใช้ฟรีวิ่งรอบมาหาลัย าานะมาปางเรียนมาได้ไงตั้งหลายปีเนี่ยไม่เคยนั่งรถรางออกจากสบายนะใครๆก็ชอบกันอย่างน่แกเด็กโรงเรียนสาตก็ยห uh ั uh. วเยี้อผู้ชายลหลอดทั้งนั้นเลยอ่ะสวัสดีค่ะด เราก็ได้ชมชิวทัดรอบรอบมอด้วยรถรางก็วิ่งไปแทบตึกเลยแหละน่หรอใช่ค่ะสิลปกรรมเงยขึ้นอะไรหรอเกยขนิเทาอ๋อเกยขมีนสวยเนาะเอาไป็กิเลแหมอะไรกิเลนะนี่ล้เราอ้ไเราเรียนัชา ให้เลยเลค่ะตัวเล่ค่ะบางเพราะว่าเราจะมีงานทสองเดือนหนึ่งจะทำงานแค่สองวนันค่ะวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกสายหวยค่ะคิดว่าทำงานทุกวันอะไรไม่ไม่ค่ะทำแค่สองวันค่ะเดือนหนึ่งรายได้ดีมากเลยขายเลขขายเล่ฉันจะตีหางด้วยเธอไม่ต้องกังวลเลยนะว่าเวลาออกไปทานข้าวข้างนอกไงเพราะในมอเรา<ว>มีตลาดแทบทุกวนันกับข้าวเพียก โดยเฉพาะตลาดน้อยใครๆก็รู้จัก

หอแม่กินข้าวยังคะแม่หนูขอโทษน,นะเรื่องรถอ่ะหนูไม่เอาแล้วนะหนูขอบคุณแม่มากนะคะที่ให้หนูมาเรียนที่นี่ i